สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
มันมีต้นไม้ใหญ่ด้วยแบบมีเดียม ปั๊บปั๊บ
เรียน
ยอด
มาอย่างนี้
ครับ
มานี่เนี่ย
ไทยงามไทยหนาคนน้ำเนี่ย
เดี๋ยวมึงเงินสิบห้า
เออได้ต่อหน้าปาก
พี่นกไม่เชื่อพี่ว่าจะตามมาเออ เดี๋ยวผมเป็นนัดพรุ่งนี้มัน พี่ตั้มรบกวนบอกนายเชิดหน่อยนะคะว่าเราออกไปแล้ว เปิดตั้งใจนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสามครับ
สวัสดีค่ะ คิตตี้นะคะ คนสหัสขันธ์โดยกำเนิดเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็อยากมาแนะนำนะคะ เป็นร้านมาเด้อชาบูนะคะ มาตั้งอยู่ที่ปั๊มบางจากกาฬสินธุ์ในสาขาแรกนะคะ เราก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์นะคะสำเร็จไปแล้วหนึ่งสาขาก็พอในปีหก ตั้งแต่เปิดปีหกหกนะคะ ก็โอเคลูกค้าตอบรับดี แล้วก็พอมาปีหกเจ็ดได้มีบารมีของหลวงปู่ศิลานะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวจำนวนมหาศาลนะคะ เราก็เลยได้นำชาบูมาเปิดอีกหนึ่งสาขาเป็นสาขาปั๊มบางจากกาฬสินธุ์นะคะ ไม่ไกลจากกาฬสินธุ์นะคะ ออกก็ประมาณ สองสาม กิโลนะคะ ของร้านเราที่เด็ดร้านเราก็จะเป็นเป็นเนื้อสไลด์นะคะ เนื้อเสือร้องไห้ ก็จะมีชาบูไทยบ้านนะคะ จิ้มแจ่วก็คือปรุงรสเอาเองพริกข้าวคั่วปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ก็เป็นหมูสไลด์สามชั้นนะคะนำมาจากของเบทาโกเลย เป็นเนื้อคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็จะเป็นพวกปูปูดองนะคะยำปูม้าแล้วก็กุ้งดองนะคะอ่ากุ้งแช่น้ำปลาพวกนี้นะคะ ก็ของเราก็คือบุฟเฟ่เลยนะคะบุฟเฟ่ตักไม่อั้นราคาของเราก็จะเป็นสองแปดเก้าเลยนะคะสองแปดเก้าไม่จำกัดเวลานะคะ ก็คือลูกค้าทานได้ทุกทุกอย่างในร้านเลยนะคะรีฟิลน้ำทุกอย่างเลยค่ะทุกทุกอย่างในร้านเราไม่จำกัดเวลาด้วยค่ะสองแปดเก้านะคะ คุ้มมากค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็อยากเชิญชวนนัก ทุกท่านนะคะเข้ามาลิ้มลอง ชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงก็อยากเรียนเชิญทุกท่านค่ะค่ะที่ตั้งนะคะของร้านมาเด้อชาบูสาขาสองนะคะจะอยู่ที่ปั๊มบางจากบ้านหลุบนะคะหาง่ายมากเลยค่ะในอยู่ในปั๊มเลยนะคะในปั๊มบางจากบ้านหลุบเลยค่ะถ้าสนใจนะคะติดต่อจองห้องก็ได้นะคะของเราจะมีเป็นโซนเป็นสองโซนนะคะเป็นห้องรับรองลูกค้าไว้เป็นสองโซนสามารถสั่งอจองโต๊ะได้นะคะตามตามเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก สอง เก้า ห้าและอีกเบอร์นะคะศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า เก้านะคะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะคะสำหรับโปรวันเกิดก็จะเป็นลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับโปรวันเกิดให้ทุกท่านมาลิ้มลองนะคะ ขอบคุณค่ะ